ร่วมรีวิวช็อตเด็ดมวยลั่นจอโดยน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ นิสสันนาวาร่าใหม่ทนพร้อมลุย นีโอบัตพาสเตอร์ยาบรรเทาปวดบรรเทาอาการบริเวณตามปวดของร่างกาย สวัสดีนอชิกะครับและขอต้อนรับท่านผู้ชมท่านเข้าสู่ช็อตเด็ดมวยลั่นจอที่เทโรเจนเฮชดีอยู่กับผมเรียออนเฟสอธิพงศ์มารับใช้แฟนมวยนะครับวันนี้ครับรายการศิลปะการต่อสู้วันหนึ่งหกแปดเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมาวันเสาร์นะครับเช้าวันเสาร์ตารางไทยวันนี้ครับประธานชาตรีสินยอดธงครับเป็นคู่ไฮไลท์คู่เอกสำคัญสำหรับของเสกสรรอขวัญเมืองเจอกับชอนเฮติสันนะครับซึ่งหลังจากที่โปรแกรมได้คว้าโบนัสเดี๋ยวจะเรียนทราบรวมไปถึงหลังจากที่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับคว้าแชมป์มวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับรุ่นฟลายเวทนะฮะในรอบหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ก็น่าติดตามครับนี่คือน่าสนใจในวิเคราะห์ก่อนเกมครับนานี้จะสู้อาจจะครบยกหรือไม่ครบยกก็ตามครับ พิธีกรนะฮะมิตรชินสันครับผู้กับบอสชาตรีประธานบริหารของวันแชมเปี้ยนชิพนะครับซึ่งตอนนี้ยังทอมเดอร์บัสนักกีฬาบราซิล เลียมเยียวยิปซูเจ้าของ เข็มขัดสายดำตั้งดังสามนะครับอดีตนักกีฬาต่อสู้แบบผสมผสานหรือ mixed martial art ดังชื่อดังของสหรัฐอเมริกาได้รับการแต่งตั้งดำรงตำแหน่งของประธานฝ่ายปล้ำจับล็อกของวันแชมเปี้ยนชิพโดยทำงานร่วมกับลีโอเวอเอรานะครับลีโอ วีเอรานะครับดำรงตำแหน่งเดียวกัน ช่วยกันยกระดับการแข่งขันปล้ำจับล็อกของวันแชมเปี้ยนชิพให้ความนิยมอย่างยิ่งขึ้นในระดับโลกครับแต่เซอร์ไพรส์ครับแหมหน้านี้ร้องไห้ร้องอบร้องไห้ครับสะอึกสะอื้นดีใจทั้งน้ำตาเลยครับชาตรีสนงนะครับซึ่งทอมครับคือนักกีฬา บี เจ เจ ชื่อดังระดับโลกครับผ่านการประสบการณ์ความสำเร็จอย่างชั้นสูงมาแล้วมากมายครับ ทั้งคว้าแชมป์โลกของรายการปล้ำจับล็อกชื่อดังอย่าง ไอ บี เจ เจ เอฟ No Gi ครับ โดยระดับชั้นเข็มขัดสายน้ำตาลและระดับชั้นเข็มขัดสายดำเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเคยกว่าแชมป์เข็มขัด เอ ดี ซี ซี North America Trades ครับซึ่งเป็นสามครั้งติดต่อกันนะครับหลังจากที่นักสู้ผสมผสาน เอ็ม เอ ได้ประสบผลสำเร็จไม่แพ้กันที่เคยมาแข่งขันใน mixed martial art ในบ้านเรานะครับแม่ท่าทางนี้ดีใจครับนอกจากทอมครับมาร่วมงานกับวันแชมเปี้ยนชิพในฐานะวิเคราะห์รายการสดซึ่งตอนนี้ครับเฟ้นหามอบให้โอกาสบ้านจะรับเป็นได้สายดำอย่างศักยภาพสูงนะครับเวทีระดับโลกของวันแชมเปี้ยนชิพได้ประสบความสำเร็จในฐานะกีฬาโค้ชได้รับการยกย่อง อย่างบทนี้นะครับซึ่งตอนนี้โอ้โหถือว่าได้โอกาสทอมได้รับอินสตาแกรมทอมเบเดสครับซึ่งบอลลัสครับถึงเป็นเปิดตัวเองให้มั่นตั้งใจทำงานให้คำมั่นสัญญาว่าพร้อมจะทำทุ่มเท ทุกอย่างที่มีให้กับ ONE Championship และนักกีฬาทุกคนถึงที่สุดเลยทีเดียวนะครับ ได้รับการร่วมในองค์กรศิลปะการต่อสู้ ยิ่งใหญ่ระดับโลกมาตลอด จนถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่า ONE เปรียบเสมือนกับบ้านของผมมากที่สุด และผมจะมาร่วมทำงาน ดี โอ วี Era ยังไม่ย่อย่อท้อต่อค้นหานักกีฬาที่เหมาะสมเหมาะมอบโอกาสให้คู่ควรของพวกเขาแน่นอนครับ แม่เซอร์ไพรส์สุดๆครับขอบคุณชาตรีที่เชื่อมั่นในผมเสมอ ที่แทเบลอไม่ไหวผู้สุดว่าได้เห็นตัดสินถูกต้องเลยทีเดียวครับ นี่คือความประทับใจที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ นี่คือช็อตเด็ดมวยและจอนี้ลาไปก่อนนะครับ